สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ บรรยากาศช่วงเที่ยงๆครับนะครับมื้อนี้นะครับพี่จ่ากับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกครับตัวแดงๆครับกำลังกินหญ้าอยู่ครับ ก็อยู่บ้านนะครับบ้านสามัคคีน้อยครับ ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ทางเขากะเขาทางบ้านนาหวานะครับ เส้นทางตรงข้ามอนามัยครับอนามัยแล้วก็ขี่เขามาข้างๆดอนพิภาษาเนาะนะครับขี่เขามาทางลูกลั่งครับ ที่บ่หอดเถียงหน้าเพิ่นนะครับกับพอเปียกนะครับพอเปียก เพิ่นว่านะครับผมมีเวลาที่เกี่ยวหญ้าครับ อยากขายงัวแม่ลูกครับโคมนี่ครับ แม่กำลังกินหญ้าครับเก่งๆครับ แดงๆทั้งสองตัวครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันครับว่างัวเพิ่นเป็นแบบใดนะครับกะราคาประมาณเท่าไหร่ครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับ เอาครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกน้ำกันครับ ตัวแดงๆงามๆครับพี่น้องวุ้ยครับกินหญ้าเก่งๆครับ ครับกับ แม่เป๋เนาะ แม่เป๋นะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านสามัคคีหน่อยนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายงัวแม่ลูกคู่นี้ครับ งัวแม่ตัวนี้ก็เป็น งัวไทยครับ งัวไทยครับตัวแดงๆครับ ถ่ายเพิ่นสูง123ครับ123บวกครับ เคยมีลูกยักตัวทำแม่
ตัวสองค่ะ
เคยมีลูกแล้ว2ตัวครับนะครับตัวที่2ข้างหลังครับ
ตัวแรกเกี่ยงามงาม
ครับเคยมีลูก2ตัวตัวที่ตัวหนึ่งเพิ่น ออกตัวแม่ครับ ตัวที่2เพิ่นครับเพิ่นอยากขายแม่ลูกคู่นี้ครับ ต้นท้ายสูง130ครับใหญ่ๆครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ แดงครับผมแม่ลูกคู่นี้ครับ
แม่มันก็พร้อมสมแล้วล่ะมันสมแล้วล่ะ
โอ้ยเบิ่งครับความแดงครับแม่เปิดไว้เลยครับแม่ลูกคู่นี้ครับ
49,000
เพิ่นเปิดไว้49,000ครับพี่น้องบุ้ยครับ49,000ครับครับมึงลูกมันครับตัวเถิกครับลูกมันครับ
ตัวแม่น่ะ
หนาๆครับผมครับ ท้ายสูง130ครับ เดี๋ยวเราสิเบิ่งรายละเอียดแต่ละตัวครับว่ามันเป็นจังไดนะครับ สำหรับแม่เพิ่นครับ แม่เพิ่นเนี่ยนะครับ เคยไปลูก2ตัวครับนี่ครับตัวนี้ตัวที่2ครับ ก็คือว่านะครับแม่เพิ่นผสม มาแล้ว2 เดือนครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่มีเวลาครับสังเกต มันเพิ่งมาขึ้นมาว่านอีกครับ มันขึ้นมาสังเกตมาเป็นสัตว์มาว่านอีกเพิ่นก็เลยอยากขายครับ ก็ เอาไปผสมใหม่นะครับอีกประมาณ20 มื้อครับเอาไปผสมใหม่ครับ เพิ่นผสมมาแล้วรอบนึงแต่เพิ่นมีเวลาสังเกตเพิ่นว่าคิดว่าติดแล้วนะครับ
ส่งลูกเดียว
ครับส่งลูกงามงามเพิ่นว่าครับ ก็เลยมาตรวจท้องก็เลยบ่มีนะครับ แต่เพิ่นขึ้นมาบ้านนี่แหละโคมลูกแล้วเพิ่นว่านะครับ
ตอนแรกว่ามันมี
ว่ามันมีครับ
ว่านเลยมาตรวจเบิ่งว่า
ครับก็เลยมาตรวจเบิ่งมันบ่มีครับจะเอาไปผสมใหม่นะครับ กินหญ้าเก่งๆครับพี่น้องมึงครับ แดงจึงคืนครับแม่เพิ่นเนาะเป็นงัวไทยครับ
ส่งลูกดีลูกกระแดงบ่สุโตให้มา
ถ่ายสูง123ครับ มึงรายละเอียดแม่ไปก่อนนะครับเด้อ เพศกันเพศดำแดงครับ หางกะเป็นสีดำครับ มึงถ่ายแม่เพิ่นครับ
หางกับเรื่องอยู่ มันมีติ่งหน่อยนึง มีเต้าติ่งหน่อยนึง
ครับสำหรับนมครับมีติงน้อยหนึงครับเดี๋ยวผมใส่เบิ่งครับเอาบังแหละ ติงน้อยหนึงครับ ติงให้มาติงนิดนึงครับนม มีติงนิดนึงครับ
ว่าเพิ่นให้ลูกนี่ แน่นอนอยู่ลูกเพิ่น
แม่นบ่แม่ให้ลูกดีเนาะแม่เนาะ
ให้ลูกดี
นี่ครับแม่เพิ่นครับ แม่ลูกคู่นี้ครับ49,000ครับพี่น้องอุ้ย ตะลูกมันกะ ห่วยขายเกือบ30,000นะเพราะว่าเนาะตัวใหญ่สิครับ แม่กินหยางเก่งสิครับ เป็นสัตว์มาว่านครับไปรอบต่อไปครับเอาไปผสมเอาครับ สำหรับแม่นะครับต่อไปเบิ้งลูกครับคุณครับ ลูกเพิ่นผสมบามันน้ำบานมากครับ อายุ7 เดือนครับเบิ้งครับ ถ่ายสูง130ครับลูกเพิ่น แดงๆเข้มๆครับพี่น้องครับ อุ้ยลูกมันครับ7 เดือนครับ เป็นตัวผู้ครับลูกคนเมืองต่างเมืองบือเมืองลึงมันดีมาทุกอย่างครับ เอาไปขุนครับสายขุนครับเมืองบือเมืองลึงครับ ยันย่านครับพี่น้องครับ
หนังคัก
อุ้ยดีครับมึงลูกเพิ่น ตะลูกผมว่าได้ขายได้เกือบ30,000ครับพี่น้องมึงครับ
ก็ยังไอ้บ่ได้ถึงขวบอยู่
7 เดือนเองครับ นั่นหนาครับพี่น้องในความหนาในความจนครับ ขุนอีกไก่ครับพี่น้อง แม่ลูกโคมนี่ครับ49,000ครับ เครื่องเป็นเครื่องแดงนะครับ มึงต่างมันครับพี่น้องโอ้งามครับ แม่ลูกคู่นี้ครับ49,000ครับ กับแม่เป๋นะครับผู้ใดสนใจก็โทรมาหาแม่มันครับ พิกัดก็คือบ้านสามัคคีน้อยครับ ตำบลนาป่าแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ทางเขากะเขาทาง ตรงขามกับอนามัยนะตะหว่าครับ เขามาข้างๆปราสาทครับนอปราสาทเฮานะครับทางลูกลังครับ เลยสะพานมามันกิโลหนึ่งครับอยู่ขวามือครับอยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือ แล้วเพิ่นก็อยู่หน้าครับเถียงหน้าครับ แม่ลูกคู่นี้ครับ49,000ครับ พี่จาวานะครับแค่ลูกมันก็เกือบ30,000นะครับ แม่มันก็ประมาณ20,000กว่านะครับราคาอุ้ยนี่คือตีกับข้าวไว้นะครับนาซื้อครับพี่น้องครับ เพิ่นส่งลูกงามแห้งครับ ผู้ทรงลูกงามเนาะแม่เนาะ อุ้ยลูกเพิ่นครับเพิ่งเนี่ย
ต้องลูกงามนี่เลย
น่าซื้อครับ ราคาบ่ถึง50,000ครับต่อรองเลย
แม่มันใหญ่มันยังงามยังว่า ใหญ่มันงามคือหยังนี่
เพิ่นว่าเอื่อยเอื่อยแห้งงามครับกินหญ้าเก่งครับที่สำคัญครับเลี้ยงง่ายครับงัวไทยบ้านเฮาครับ ขาถกขาถอนบ่มีนะครับ
มีบ่มีบ่ได้
ประกันตำนี้ครับ งัวดีๆครับขาถกขาถอนบ่มีครับส่วงก็ดีเบิดครับพี่น้องครับ ไปเขาข้อครับไป สำหรับคลิปนี้พี่จ้านะครับก็มีงัวมาฝาก2ตัวครับแม่ลูกครับผู้ใดสนใจก็โทรหาแม่เพิ่นนะครับเด้อ สวัสดีครับ